ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยมันดัก
ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยมันล็อกขากู มัดเป็นทูดาเมจดิ
เอาละคิวเลย
ตานี้มึงว่าจะได้นัวป่าวะ
ฟางสี่ลมพอแล้วนะ
โอ้โห
มันฟาร์มช้า
แม่งเอ้ย เอ้าโถ skill ลั่นอีกกูเยี่ยม เว้ยแก๊กแม่นนะเว้ย ฟิกไปแล้วนะ เมดอะ
แกะในต้มมา
แก๊กฟิกฟิกสองตัวเลย โอ้ยโดนหอก
ตายแล้ว มันเดินไป นั่นปะวะ
ฐาน
เมย์มันมานะ
เอา เอาโลเมดออกให้หน่อย
ไอ้เหี้ยมันดัก ไอ้สัตว์มัน
ไม่มีฟิกไม่มีฟิกฆ่าได้
เออเออ
นะเอ้ยมังกรมังกรมังกร
มังกรนี่ว่า
โอ้โห
ดีเอฟ คนหลบไปแต่
ชอบจะโดนจังหวะแบบเนี้ยแต่เราอะ
เราจะขึ้นไปกลางนะ
ตอบยกจับ ได้ปะ แต่ไม่มีพุ่งเหรอเพื่อน
กูหมดแล้ว
อยากลอง
มันเจ็บอยู่อะเอเลนอะ มามีเมดมามาเยอะมากเลยระวังโดนดึงเราไปเราเราโยกไปกลางเดี๋ยวไม่สู้แล้วไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้
สู้ได้ไม่เมียนติ
โอเคเอ้ยมัน timing มังกรเล็กด้วยนี่หว่า
กูกำลังเติมกูกำลังเติม นี่บัตรอยู่นี่
โอเคบัตรไม่อยู่ละ
โดดมัน มันมีสองสแต็กอะ มันลงไปแล้วลงไปแล้ว อาเลนลงไปด้วยถอยได้นะเพื่อน อาเลนลงไปด้วย
โอ้ยมันเอาไปคอมโบว่ะเอาละ
ไม่ไปไงเฮีย
ไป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  สิบวิอันติ
เฮ้ยโอ้โหแม่นไปแม่นไป
โลออกละโลออกละ
ล้างไปละ
เฮ้ยฟิกติด
เย็นนะเพื่อน
เจ็บแล้วอ่ะมันมากู ออกไปแล้ว
โอ้เจ็บเจ็บทุกตัว
เดี๋ยวคัดให้จุ
บัตบัตไปบัตไป
บัตไปนะ
กูรอสลิม
จบเลย <laughs>
ก็กูออกห่างแล้วนะ
สลิมเจ็บมาก กูงัดพลาดทีหนึ่งสลิมเลยไม่ตาย มังกรเล็กได้บัตบัตต้องเอาบู
เออได้ป้อมก่อน
มาละ โอเครอ สลิมบาหอกเช็คไม่โดน
แตกมันไอ้เฮีย โอ้ยเฮียเยอะจัด
สลิมมันไกลไปวะ
เออบนเลยกูปั่นนะ
บนแตกแล้วเพื่อนมันเหลือแค่นั้นเอง
ปัดน่าจะเอามังกรอยู่
เดี๋ยวดูฮะ ไม่ตีไม่ตี
เอา เขาบอกมันไม่เอามังกรมันดักพุ่มเลยหายไปไหน
อืม
เยอะเยอะบอสเยอะมากเลยสี่ตัวข้างล่าง มีบัตด้วย ยังไม่มีล้างสี่สิบวิ คีบคีบเข้าปะ
รอดปะนะ
โอเคมันโดดใส่กู
แปดโดนเฉย
โอ้ยโห
อันเลนลง
เชียเอ้ยโดนหมดเลยข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ย นี่จะตีเลยกูวะ
พลังเงินสู้เข้าไป
บัตรอยู่นี่ อันเลนอันเลนเจ็บอยู่อ่ะ
อืมโดดไม่ถึงอีกกูเยี่ยม บูขึ้นบูขึ้น
เก็บเลยเดี๋ยวไปเอาที่บ้าน
เอาไปเลย โห
ไม่ไหวออกก่อนนะ ยังไม่มีอันติ
หนีอยู่
มันเจ็บมันเจ็บ
เติมได้บนสูง
ยาวอ่ะ มีอันติแล้วเราเล่นเล่นได้
ชนะออกบอกเคนชิ้นแรกว่ะเบาจัดเลย
โอ้ย เอ้ย มันโดดหนึ่ง
ยังยังไม่มีล้างนะเว้ยล้างอีกยาวไกลเลย มันเดิน
จะไปทาง
มันไม่น่าสู้
สาม เดินสามตัว
มันมีสองมีสองโดดนะจุ
เนี่ยเดี๋ยวกูรอสลิมสลิมมาทางเนี้ย แก๊กดูดแล้ว
เดี๋ยวปล่อยไม่ทันว่าจะไปปล่อยข้างล่าง
ไม่เป็นไร
แก๊กดึงแล้ว
เจ็ดห้า ไปหมดเลย
โอ้โหเฮ้ยโดน
ไป
กูไม่
ไอ้โดนดึงไปนี่ จะตายแล้วสวย แจ็คดึงสวยจัด
เออโดนช็อคแอนออไปเลย ไม่มีบล็อกเคนไงเหี้ยฟันแทงไข่ไม่เข้าเลย
ตายแล้วล่ะ
บัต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 
บัตมีสแต็กอะ
มีสองโดดอะตายนะเพื่อนโดดทีอะ
เออพอมีล็อกคน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โดดละหนึ่ง
อ่าเฮียเฟแล้ว
คลิปหมดคลิปหมด โอ้โหไปไปถอยก่อน
ตีก็ได้
มาเยอะละตรงเนี้ย ห้าตัวได้เมื่อกี้สลิมอยู่ล่างเหมือนกัน บัตอยู่พุ่มหน้าเพื่อนระวัง มันไล่วะ เยอะมากเลย L
ให้กูเอาแมวเปล่า
L เยอะจัดจัด
โอเค
มันจะเอากลาง
เออ กูมี ได้อยู่ บัตบัตบัตไปฟาร์มบู
ปัดพุ่มหน้ามึง
หายไปละ เปิดได้นะเปิดได้นะ
กูอยู่บนนะเว้ย
โอเค งั้นเอามังกรก็ได้ทั้งนั้น กูไปคุม เฮ้ยเกือบเกือบโดนเกือบโดนล็อกขาแล้ว
เหี้ยโดนมึง
คือถ้ามันสนใจกูเยอะๆเปิดได้เลย
ได้
กลาง
ทำก่อนละ กลางมีคีย์ปะ ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยมันล็อกขากู โอ้ย
โดนกูอีก
เฮ้ยเอ้ย ขอโทษขอโทษนะปิ๊กเมื่อกี้กูช้อปปิ้งอยู่กูเลยไม่เห็นว่ามึงโดนแช่
กูก็โดน
มีคีย์เพื่อน
ไปเอา dark นะ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูไปดัน
dark เข้าได้อยู่
คลิปอะ
ออกดาบคีได้ไหมเมื่อกี้กูคีเวทพันสองอ่ะ
กูพอมึงจะได้ตีคีย์พี
แต่เวทเลยว่ะ
กูเคยพยายามเล่นแล้วกันแต่เคีย
ไม่ work อะ
กูไปยุบจะได้ตี มาแล้วครับคิวละ เปิดแล้ว
ไม่นะ
เปิดหมดกดแล้วนะ
โดนแล้ว
หมดสองเลย
มันจะเปิดแล้วนะ
เปิดแน่ คนเราน้อยกว่า
เปิดปะ
เปิดอยู่เปิดอยู่
เปิดอยู่ เปิดอยู่ มันโดนยก
ไอ้เหี้ยโดนกูโดน
ตัวหลังอะ
ไอ้สัตว์รักยกสวยจัด
มันได้แล้ว มันได้แล้วเพื่อนถอยมา
ก็ยังโลเลยนี่หว่า
เออ
โลดิเหี้ยเจ็บจัดเลยไปเยอะ ได้ไหมตัวได้หมดได้ตัว
กำลังไปกำลังไปได้หมด ได้หมด ได้หมด ได้หมด
เออ
สวย
มันจะฟังว่าเหี้ยมันโลจะเข้ามา
What the fuck เออ เลือดมึงโลจัดเลย
ไอ้เหี้ย โลจัดเลย
ให้เขาเลยครับ ยกให้เขาเลยครับ ปลาไหล เอาจัดจัด